ที่จริงแล้วเราทุกคนไม่ได้อยากเป็นคนไม่ดีในสายตาของคนอื่นนะแต่เป็นเพราะหนึ่งความไม่รู้ไม่รู้เท่าทันจิตก็เลยไปสงสัยก็เรียกว่าไปลงทะเบียนที่จะเรียนเป็นเหมือนอย่างคนเหล่านั้นเนี่ยเขาเรียกว่าทำไมชีวิตถึงเป็นแบบนี้เอาก็เคยสงสัยคนอื่นไหมล่ะวันนี้แหละกำลังเป็นเนี่ยเนี่ยคือเหตุของการสงสัยสมัยก่อนแม่ก็ไม่เข้าใจอะไรแค่สงสัยแค่เนี้ยเป็นบาปเป็นกรรมเหรอเราไม่ได้ผิดศีลห้าข้อเลยนะแต่มันไปผิดในเรื่องของกฎแห่งกรรมที่เรียกว่าแค่คิดก็ผิดแล้วคือใจที่ขาดเมตตาไปตำหนิติเตียนคนที่เขากำลังหลงผิดคิดผิดทำผิดเราก็ไปตำหนิติเตียนเขามันไปทำร้ายจิตใจเขาซึ่งจริงแล้วคนที่ทำผิด จิตมันแย่อยู่แล้วเพราะว่าจิตเขามันตกไงมันก็เลยคิดเรื่องร้ายๆแล้วยิ่งถ้าเราไปพูดว่าทำร้ายจิตใจเขามันก็เท่ากับเราผลักเขาลงนรกเพียงแต่เราเลือกที่จะไม่คลุกคลีด้วยและแผ่บุญกุศลให้เขาคิดดีคิดได้เราก็จะรอดปลอดภัยจากบ่วงบ่วงกรรมเขาเรียกว่าเราไม่จำเป็นต้องเอามือเราเข้าไปจับจับอุจจาระของเพื่อนเพราะเราก็จะไม่เหม็นนะคะ